สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่อง อาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Lucky neko นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซอราพกทุนมาที่ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ เราจะไป bet ที่ ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ซื้อ future ไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะ แมวเนโกะของเรานะคะจะนำโชคมาให้เราไหมนะคะ เราได้หมุนเป็นสิบรอบนะคะ วันนี้นะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ มา เราได้ตัวคูณเพิ่มมานะคะ เป็นคูณสี่นะ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะ เป็นคูณหกแล้วนะคะ ตอนนี้ได้มาเจ็ดสิบสองบาทค่ะ แล้วก็ตัวคูณเพิ่มอีกนะคะ เป็นคูณแปดแล้วนะคะ ได้มาอีกห้าร้อยยี่สิบแปดบาท แล้วก็มาอีกสิบหกบาทค่ะ แตกไปอีกแปดบาท เราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะ ได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยแล้วนะคะ ได้ไปห้าร้อยห้าสิบสองบาทนั่นเองนะคะ เหลือหมุนอีกห้ารอบนะคะ กับตัวคูณตอนนี้นะคะ คูณสิบแล้วนะ ได้ไปอีกสามสิบหกบาทค่ะ แล้วก็แตกอีกเก้าสิบหกบาท วายมาค่ะทุกคน แต่โอ้โห ไม่ได้นะคะ เสียดาย เหลืออีกสามรอบสุดท้ายนะคะ ทุกคนค่ะ เหลืออีกหนึ่งรอบค่ะ ได้มาอีกเจ็ดสิบหกบาท แล้วก็ได้มาอีกเก้าสิบหกบาทค่ะ แตกรัวๆเลยอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท มาอีกห้าร้อยยี่สิบแปดบาทนะคะ วายมาค่ะทุกคน แตกไปเจ็ดสิบสองบาท แล้วก็แตกไปอีกเก้าสิบ เก้าร้อยสิบสองบาทนะคะ ตอนนี้นะ scatter ของเรามาสามตัวนะคะ โอ้ ถ้ามาอีกหนึ่งตัวนะคะ เราก็จะได้หมุนฟรีเพิ่มอีกนะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้เงินรางวัลเป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ จะได้ไปเท่าไหร่นะ ตอนนี้นะคะ แปดร้อย เก้าร้อยแล้วนะคะ พันหนึ่ง เป็นตอนนี้นะคะ เป็นเงินระดับ เงินรางวัลระดับ super mega แล้วนะคะ ได้ไป หนึ่งพันสอง พันสาม ได้ไปทั้งหมด สองพันแปดร้อยสามสิบสอง บาทนั่นเองนะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ เราวันรอบนี้นะคะ เราได้หมุนทั้งหมด สิบ รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมไป สามพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ซึ่งกำไรรอบนี้นะคะ ก็ประมาณ สองพัน นะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เราไปต่อกันเลยนะคะ เบ็ด สิบ บาทนะ แล้วก็ซื้อ future ไป เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่นะรอบนี้เนาะ ได้หมดไปสิบรอบนะคะ รอบนี้ ได้ตัวคูณเพิ่มมานะคะ เป็นคูณสี่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคูณหก ได้แต่ตัวคูณเพิ่มนะคะ แต่ว่าไม่แตกเลยนะ ตอนนี้นะคะ เหลืออีกห้ารอบแล้วนะคะ ได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ ตอนนี้ตัวคูณเราเพิ่มขึ้นเป็นคูณสิบสองแล้วนะคะ เหลืออีกห้ารอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน จะได้ไหมนะ แต่เราได้ทุนคืนแล้วนะคะ ก็คือเราลงทุนไปเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะ เราได้เป็นเงินรางวัลซุปเปอร์เมกะแล้วนะคะ ห้าร้อยหก หกร้อยไหม หกร้อยแล้วนะคะ เจ็ดร้อยนะคะ ได้ไปทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ เหลือหมุนอีกสี่รอบนะคะ กับตัวคูณตอนนี้นะคะ คูณสิบสอง แล้วตัวคูณก็เพิ่มเป็นคูณสิบหกนะคะ แต่ว่าไม่แตกเลยนะคะทุกคน เหลือรอบสุดท้ายแล้วนะ ได้ไหม โอ้ รอบนี้นะคะ เราได้แค่ทุนคืนเท่านั้นเองนะคะ เราได้มาแค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ก็ยังดีนะที่ได้ทุนคืนนะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ อาซอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ